Say it to my face if you mean it. Say it to my face, but you
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามล่าหาแกะ กันในป่าดงดิบ อุ๊บ ไม่มีอาหารเหลือด้วย เดี๋ยวเราเจอนั่นไงกำลังพูดถึงเจอวัวเจอไก่เจออะไรฆ่าหมด เพื่ออาหารของพวกเรา เฮ้ยอย่าหนี จะหนีไปไหนเรา โอเค เดี๋ยวเราจะตามล่าหาแกะไม่ใช่ตามล่าหาวัว แต่ว่าตอนนี้ขออาหารก่อนวัว รู้สึกวัวเวอร์ชันใหม่มันเดินเร็วเปล่า ตัวนั้นช่างมัน เดี๋ยว ที่นี่มันจะมีเปล่า อ๋อ ที่นี่มันจะแหละ มันจะมีแกะเปล่า อย่างน้อยก็ขอสัก3ตัว เอ๊ะมันจะมีให้เราหรือเปล่านะ ไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตเลย มันน่าสงสัยไอ้หมู นั่นไงแกะ หมูนำโชค ขอบใจ โอ้ขอบใจ ไปไหน คือเดี๋ยวนี้มันอันนี้เราใช่ไหมคือขนแกะสีไหนก็ต้องไปขนแกะสีนั้นเลยใช่ไหม เอ้ย แย่เนาะ ขอแกะอีกตัวหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวเราฆ่า แมงมุมก็ได้นี่ ใช่ไหม ไม่อยากเชื่อมันจะเลยเจอเร็วขนาดนี้ มานี่ไอ้น้องหมูไปไหนน้องหมูน้องหมูน้องหมา น้องหมา จะไปไหนน้องหมาสีชมพู เราเจอพัมกินนะฮะเดี๋ยวเราจะโดกลับบ้านเลยนะฮะเอาไปแค่1อันพอนะเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะเดี๋ยวเราก็ทำซีได้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราสามารถขยายพันธุ์มันต่อได้เดี๋ยวเราจะผสมเป็นเตียงสีแดงนะฮะเป็นเตียงมาตรฐานของเกม MC นะฮะ ตอนนี้เรามีแค่1อันใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเอาต้นใหญ่ก็ได้ เอาไป2ต้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์ ที่บ้านได้โอเคเราได้3อันแล้ว เอาไปให้หมดเลยหมดป่านี่เลย แค่นี้พอนะฮะ จะได้9อันนะเดี๋ยวต้องทำขนแกะให้เพื่อนในเกมอีก2คนโอ้ยแหลก ไม่เผื่ออีกเตียงหนึ่งเอาไว้ไง โอ้ยไอหมูเร็วๆมันจะมืดแล้วไม่คุยด้วยละ ไปดีกว่า มาเร็วๆไปละ แล้วกลับบ้านยังไงล่ะประเด็น ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วไม่เอาทอดมาด้วยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วโอ้ เดี๋ยวเรากลับมาสักครู่ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วเนื่องจากว่าโอ้โห อะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำอาหารที่บ้านกันเลยดีกว่าสงบสุข แหม โอเคเดี๋ยวเราจะทำขนแกะสีกันเลยดีกว่า ก็จะเหลืออีกอันนึงเอาไว้ประดับ โอเค ไม้ไม้ไม้ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปตัดไม้เพิ่ม ไม้เราจะหมดแล้วอ่ะหมดก็ไป กลับไปไอการสร้างบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ดีเลย เดี๋ยวเราตั้งเตียงไว้ตรงไหนดี เตียงไว้นี่ เอ๊ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าป่าอันนั้นไปแล้วก็ไปเอาแกะอีกตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวันนี้แหละเดี๋ยวเราไปเอาแกะอีกตัวหนึ่ง จะได้ อะไรนะ มันจะได้นี่ไงอะไรเขาเรียกว่าอะไร มันจะได้แบบเป็นเตียงลูกพาของเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราเอาเตียงอันนึงไปก่อนก็แล้วกัน ยังไม่มีคนไง เตียงในตัวประจำตัวของพวกเราจะต้องเป็นเตียงสีขาวเท่านั้นจะได้แบ่งแยกหมวดหมู่ชัดเจนโอเค เดี๋ยวเราจะทำชั้นใต้ดินด้วย แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาไม้ก่อน ไปหาไม้กันเลยไหม โอเค เราฝากเผาไว้ที่บ้านแล้วเราก็ไป เอาขวานไปด้วยไปตัดไม้โอเคไปเลย let's go เอาท็อตไปด้วยเอาท็อตไปด้วย ไปปักในป่า ลืมไปอ่ะ มันจะหมดแล้วอ่ะ
มีสลิงไว้เลยเหรอ
ต้องทนกัดฟันซื้อไม้แล้วเนี่ย ไป เดี๋ยวป่าตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะไปถางต้นไม้กันจะได้มีแบบไม่ให้พื้นที่น้องขาวเกิดนะฮะ อ่ะตอนนี้เลยแล้วกัน ต่อเลยนะฮะ พูดถึงซีรีส์ของ Minecraft ใน Facebook ถ้ามดมันมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเล่นทันที ก็มากกว่าเดือนนี้ โอเค เราต้องอย่างน้อยต้องให้ได้มากกว่า2ชุดอะ โอ้ย แหลกเสียงดัง อุ๊ยกดผิด ไม่ต้องการ stick block อะ stick block มัน craft เป็นปกติได้ไหมเออมันก็ craft ได้เนาะ แต่มันเปลืองไง เออแล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อก็ยังเป็นแบบนั้นใช่ไหมไม่ใช่แบบใน P1 นั้นใช่ไหมโอเค รู้สึกปวดหัวเหรอ เดี๋ยวนะเพิ่ง7 นาทีเองอะ ที่จริงมันก็ใส่มากกว่านี้แหละที่จริงเราเคลียร์เรื่องอาหารนิดหน่อยตอนแรก มือซ้ายนี่มันมีประโยชน์มากนะเอาไว้แบบปักท็อตอะไรอย่างนี้นะก็มีประโยชน์จริงๆโอเคก็มือดึง ขุดไปมือนึงก็ถือท็อตไปอะไรอย่างนี้ก็มีประโยชน์ฝึกใช้ให้เป็นก็แล้วกันถ้าใครที่เล่นแก่ๆโอ้ติด ฝึกใช้ให้เป็น จะบอกให้อย่างหนึ่งคนที่สร้างบ้านในภูเขาอะไรอย่างนี้ หรือแถวๆภูเขาอย่างเงี้ยมันจะได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือแบบหาถ่านง่ายอะไรอย่างนี้หนึ่งนะหาถ่านง่ายสองก็คือ หาพวกแร่ธาตุอย่างง่ายๆแค่พวกเหล็กก็หาง่ายอยู่ ไม่เหมือนกับคนที่อยู่ข้างล่างต้องไปหาใต้ถ้ำอะไรอย่างนี้ ก็จะได้เปรียบในส่วนตรงนี้ แต่ก็ต้องทำทางขึ้นให้ถูกด้วยนะ โอเค หมดแล้วมั้งเนาะหมดละ หรือยังมีอีก นี่ ต้องมองดีๆนะถ้ามองไม่ดีก็ไม่เห็น มีอีกไหมมีอีกไหม หมดแล้วหมดแล้วโอเค ขุดลงกันได้ เดี๋ยวขวานจะพังแล้วอ่ะ เอาเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันนะ ขุดได้อีกเท่าไหร่โอ้โห2 อัน พัง พัง ขุดด้วยมือกันต่อไป โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องแกะตรงนั้นกันดีกว่า ไป โหต้นไม้สุดยอดมาก เฮ้ยสกายบล็อกวะเนี่ย แล้วน้องแกะตรงนั้นอยู่ไหนอะ มาทางนึงกลับอีกทางนึงสุดยอด นี่มาเลยอ้าวอ้าว มานี่ดีมาก โอเค กลับบ้านแบบอิ่มตัวละ สบายใจ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บโอ้แอปเปิลดีมากไม่ต้องหาอาหารฟรี เอ้ยไม่ต้องหาอาหารไม่ต้องล่าเหยื่ออะไรอย่างนี้ มาถึงแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นสถานีของเรา สถานีแหล่งป่าของเรานะฮะเดี๋ยวต้องต่อมาจากบ้านโอ้โหหมวยเอียงเกิน ถ้าตรงนี้มีอีกนิดหน่อยก็คงดี ว่าไง ดีมากเผาเสร็จละ เอาไก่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  น้องไก่ โอเคเดี๋ยวเราจะขุดชั้นใต้ดินกัน บางทีก็ไม่จำเป็นเนาะ เอ๊ะเราจะทำเป็นข้างบนหรือข้างล่างดี นั่นสิ ข้างบนดีกว่า หรือข้างล่าง อันนี้ก็คือจะเป็นเตียงติดตัวเรานะก็อย่าเอาออกก็แล้วกัน เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยว โอ้ เสร็จแล้วไก่ เดี๋ยวเราทำไอ้นั่นก่อน ขวาน เดี๋ยวไปหาแร่เหล็กด้วย แร่เหล็กมีอยู่2อัน ขออย่างน้อยอีกไป เดี๋ยวหาตรงนี้ขุดเลยดีกว่า ขุดแล้วก็ขุดสิรออะไร โอเค อย่าให้เล็ดลอดสายตา บางทีก็ขี้เกียจขุดถ่านนะเนี่ย มันช้าที่ขุดเนี่ย อยากได้ที่ขุดไดมอนด์แล้วอ่ะ ฮะ อยากได้ลงเหมืองนะจะเอาแล้วเหรอ เลเวล10แล้ว ทำอะไรได้ ไม่ใช่ โอ้ เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะ เดี๋ยวเราจะทำแบบประตูไปนรกทันทีเลย ไปภายใน EP 2 สุดยอดปะล่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ เดี๋ยวเราไปนอนที่บ้านก่อนดีกว่า สุดยอด นอนบนอย่างนี้ โอ้ ไม่ดีละ ไม่ใช่ความคิดที่ดี โอเค นะขุดกันใต้ดินกันเลยดีกว่า จะดีไหมอ่ะขุดใต้ดินดีไหมหรือยังไงดีไม่มันติดทางลงอันเนี้ย ต่อเติม ได้คำตอบที่ชัดเจนต่อเติมบ้านนะครับ ไปเลย เนี่ยก็ต้องทำ ใบดันบันไดโอเค เราจะขึ้นทางไหน คือประเด็นแล้วเราจะขึ้นทางไหน ทางนี้เหรอ ติด <laughs> เนี่ยเหรอ มันก็บังวิวทิทัศน์หน้าต่างดิเออช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ทุบสักซะ โอเค มีไอ้นะสโนว์ด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการโอ้ ใช่ ถ้าเราทำอย่างนี้ก็อันนี้ไม่ได้ดิ เออ เราต้องเถิบไปอีก เดี๋ยวต้องมาเริ่มขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ เออ นี่แล้วเราก็ติดหัว เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เดิมเลยติดหัวมันไม่ดีมันไม่ดี โอเคอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวนะเออเรารู้กับเศษกระจกที่เราจะทำดีละ เราจะเอาไปทำให้พวกนี้ไง ผมบอกให้หมดเลยดีไหม เออแล้วก็ เอากระจกที่เหลือมานี่ เดี๋ยวข้างบนเราจะติดกระจกเยอะๆหน่อย ให้มันมีบรรยากาศในการ sleep แล้วตรงนี้ต้องต่อบันไดนี่ โอเค นี่มันคอนเซปต์บ้านภาษาอะไรเนี่ยฮะบ้านทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมบ้านเป็นอย่างนี้ไปได้ โอเค เอาหน้าต่างตรงนี้ทั้งบานเลย หน้าต่างใหญ่ เนาะ แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อย อายากินก่อน โอเค คือบ้านเรามันสไตล์แปลกๆอะนะ ก็รู้ๆกันว่าบ้านเรามันสไตล์แปลกๆ คือแบบห้องนอนเราก็ต้องปลอดโปร่งให้แม่ เพราะฉะนั้นเราจะทำแบบนี้แหละ อุ้ย15 นาทีแล้ว19หรือ15ดูไม่ออกอะ แล้วตรงมุมนี้ทำยังไงดีเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เนาะ ตรงนี้ก็ต่อยนิดนึง อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปเอากระจกเพิ่มก่อน มา เยี่ยม วันนี้จะเอาให้เสร็จใน part เนี้ยห้องนอนอะ ไม่เสร็จก็รู้ๆกัน เอ้ย ไม่เสร็จก็ว่ากันทีหลังเนาะ เดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็เดี๋ยวจะไปตบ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 อ๋อ เดี๋ยวบ้านหลังนี้จะไปตกแต่งเพิ่มทีหลัง ในเบื้องหลังนะฮะ ก็ไม่ต้องดูหรอกเนาะ มันน่าเบื่อตาย การสร้างบ้านใช่ไหม โอเค เอากระจกมาให้หมดเลยอุตส่าห์เก็บมา โอเค เราอยากรู้ว่าบ้านหลังนี้ใช้กระจกไปกี่บาทละ น่าจะมากกว่า64 บาทนะฮะ ไม่พอ <laughs> งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ สวัสดีครับ บาย ปิดเลยนะ บ๊ายบาย